สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวอีกแล้วเนาะ มื้อนี้น้องนุ่นก็สิมาผัดผัก ผัดผักบุ้ง ก็คือเป็นการแบบว่าน้องนุ่นอยากประหยัดตังค์ ก็ <laughs> เลยอยากทำกับข้าวกินเอง อะไรอย่างประมาณนี้หั้นนะ แล้วก็แบบถ้าภายใน 1 วัน มาเบิ่งนำกันว่ามันสิเบิดจักบาทเนาะ แต่ว่าผักบุ้งน้องนุ่นซื้อประมาณ 20 บาท ผักบุ้งอะ แต่ว่าก็แบ่งครึ่งเอาได้ละ แบ่งเอาหนึ่งอะ มัดเป็นมัดหนึ่งเลย น้องนุ่นก็แบ่งครึ่งประมาณนี้ นี่คือผักที่เราเตรียมไว้ ประหยัดไปอีกวันหนึ่ง ตำกระเทียม ผัดผักบุ้งใหม่ เกลือแป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย เค็ม ตาไม่มองน้ำปลานะคะพี่ๆ ตาหนูไม่ได้มองน้ำปลานะ ก็เลยเค็ม ผักบุ้งนี่แบบเวลาถ้ามันยุบมันก็แบบน้อยเดียวอะ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ น่าจะเอามาผัดให้หมดเลย มันจะแบ่งไว้อีก เจ็บจริง
เฮ็ดขึ้นมา แซ่บ ข้อยน่าจะแบบเอามาอันนั้น เอาอีหยัง เอามาผัดให้เบิดหั้นนะ คิดว่ามันสิหลาย ความจริงมันบ่ได้หลายอย่างที่คิดเด้อเจ้า มันบ่แม่นแบบนั้นเด้อ เสร็จแล้วการทำกับข้าวของน้องนุ่นวันนี้ก็คือจบ ดูผม นี่คือแบบผมความจริง หนูอะเป็นคนผมหยิก แต่ว่าหนูไปทำผมมาได้แค่นี้ เดี๋ยวสิครบ 1 ปีละ เดี๋ยวมันก็จะมาก็เป็นเหมือนเดิม อย่าโฟกัสข้างหลังเด้อ ไปเด้อ สบายดี พ้อกันมื้ออื่น
และตอนนี้ก็ถึงตอนเช้าเนาะ น้องนุ่นกำลังย่างไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะ ก็คือแบบว่ากำลังจะเดินไปทำงานเนาะ ก็คือกับข้าวที่น้องนุ่นทำไว้เมื่อคืนนี้ ก็เลยเอาไปกินที่ทำงานนำ ก็จะได้ประหยัดตังค์ไปนำ คือแบบหากะฮู้ว่าการทำกับข้าวเองประหยัดตังค์เนาะจ้ะ ก็คือฮอดมื้อเที่ยงแล้วเนาะ ก็เอากับข้าวที่น้องนุ่นทำไว้เมื่อคืนนี้ เป็นผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งมากินเนาะ ก็เลยแบบแวะซื้อข้าวก่ำประมาณ 10 บาท ซื้อข้าวประมาณ 10 บาท แล้วก็ผักบุ้งที่น้องนุ่นซื้อมาก็ 20 บาท อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ อ๋อ มันก็ผัด มันก็ได้เยอะใช่ไหมล่ะ เราก็สามารถแบบเก็บกินตอนเที่ยงได้ อย่างประมาณนี้หั้นนะ ก็เลยแบบก็ประหยัดตังค์ดีนะ แล้วเราก็แบบสามารถเฮ็ดเปลี่ยนเมนูใหม่ๆนำ อย่างจั่งซี้อะ สรุปก็คือวันนี้น้องนุ่นกะเบิดค่ากับข้าวก็ประมาณ 30 บาทต่อวันจ้ะพี่ๆ ก็คือ 30 บาทต่อวันเนาะ คือแบบว่าน้องนุ่นซื้อผักบุ้งมา น้องนุ่นก็แบ่งครึ่งเด้อ แบ่งครึ่งแล้วก็เอาไปผัดอีก ก็มื้อนี้ก็เบิด 30 บาทต่อวันจ้า ก็คือแบบเป็นหยังคือน้องนุ่นคือประหยัดแท้ อิหยังจั่งซี้นะ ก็คือน้องนุ่นแบบเหลือเวลาอีก 3 เดือนนะพี่ๆ น้องนุ่นก็เลยแบบ น้องนุ่นแบบมองเห็น ประหยัดได้ก็ประหยัด เพราะว่าเราก็แบบหาเงินก็บ่ได้หลายปานนั้นหั้นนะ ก็เลยแบบต้องประหยัดไว้ก่อน เพราะว่ามีสัญญากับพ่อกับแม่ไว้ อันนี้ก็ข้าวเป็น วันที่ 2 น้องนุ่นก็สิทำ น้องนุ่นสิทำมัน
วันนี้น้องจะมาผัด
หยัง ป่นมะเขือ ไม่ใช่ซุปมะเขือ
ประหยัดตังค์
น้องนุ่นจะทำซุปมะเขือนะจ๊ะ ก็คือแบบว่าน้องนุ่นอะสัญญากับพ่อกับแม่ไว้ว่า น้องนุ่นน่ะ มีเวลาแค่ 3 เดือน เพราะว่า น้องนุ่นก็สิ้นเดือนนี้น้องนุ่นต้อง ไม่ใช่สิ้นเดือน คือสิ้นปีนี้น้องนุ่นต้องฝากเงินเมือให้พ่อกับแม่อิหยังจั่งซี้นะ
พวกน้อยน้อย
น้องนุ่นก็เลยแบบ ประหยัดไว้ก่อน กลัวเงินมันไม่ถึงเท่าที่กำหนดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ขั้นตอนการเอามะเขือลงไป สุด
ก็คือ แต่ก็ไม่ได้ประหยัดขนาดนั้นพี่ๆก็ซื้อกินโน่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพูดถึงเรื่องกับข้าวอะไรอย่างประมาณนี้
น้ำมะเขือแห้ง ก็ประมาณ วันนี้ก็จะประมาณนี้ เก็บไว้
พี่ๆแล้วก็มีผักนี่คือผักบุ้ง ผักบุ้งนี้น้องนุ่นเอาไว้ผัดตอนเย็นเนาะ คือแบบตอนแลงอะนะตอนกลับไป น้องนุ่นชอบกินผัก <laughs> มีแต่ผักที่น้องเตรียมไว้เนาะ คือแบบว่าเตรียมไว้เป็นผัดตอนเย็นอย่างเงี้ยทำแบบเนี้ยประหยัดตังค์นะ แต่ถ้าแบบเรามาจากทำงานเมื่อยๆอย่างเงี้ยนะ แล้วอันนี้ก็คือผักคะน้า คะน้าที่น้องเตรียมไว้ แล้วก็อยู่ห้องก็จะมีไข่ น้องจะมีไข่ นี่ก็คือพริก ถ้าน้องๆซื้อเรื่อยๆซื้อแบบซื้ออาหารเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างจั่งซี้นะ มันก็ โห จานหนึ่งก็50อะไรอย่างเงี้ยพี่ๆคือแบบ มันคิดไปคิดมาก็คือแบบลองหาแบบหาแบบทำกับข้าวกินเองเบิ่งอิหยังจั่งซี้อะ อิหยังจั่งซี้ลองเบิ่งหยังก็เลยแบบ อยากลองเบิ่งหั้นนะ ถ้าทำกับข้าวกินเองใช่ไหม มันก็จะประหยัด หน่อยหนึ่งบ่หลายก็น้อยหนึ่งก็คือแบบแต่ก็บ่ได้ประหยัดขนาดนั้นก็คือว่าเว้าเรื่องประหยัดของกิน <laughs> ประมาณนั้น แต่เรื่องเที่ยวเรื่องหยังบ่ประหยัดก็คือเก่าเนาะ ก็ช่างมันก็คือแบบเราอยากเฮ็ดกินเอง สมมุติเราอยากเฮ็ดกินเฮ็ดแนวนี้กินเราก็สามารถเฮ็ดได้อิหยังจั่งซี้นะ ซื้อแค่ข้าว เนาะ น่าจะได้อยู่ <laughs> หรือเปล่า ใช่ น่าจะได้อยู่ประมาณ 3 เดือน เพราะว่าน้องนุ่นก็มีเป้าหมาย 3 เดือน เหลือเวลาแค่3 เดือน 3 เดือน ต้องทำให้ได้ แต่ก็บ่ได้ประหยัดขนาดนั้นเด้อ ประหยัดแค่เรื่องกิน <laughs> ประหยัดหนึ่งมื้อว่าซั้น เว้าหยอกซื่อๆ คลิปนี้ก็สิไปแล้วเด้อ สบายดี ไว้โอกาสหน้ามาพบคุยกันใหม่ บ๊ายบาย มาเว้าเรื่องของกินให้ฟัง